สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับ สวัสดีท่านที่ชื่นชอบนะครับ สะสมเหรียญ บ่ว่าจะเป๋นเหรียญเก่าเหรียญใหม่ แบงก์เก่าแบงก์ใหม่ แบงก์ตี้ระลึก เหรียญตี้ระลึกต่างๆ จุผู้จุคนนะครับ ครับ คลิปนี้ EP นี้อยู่กับปู่หนานเช่นเคยนะครับเนาะ แบบสไตล์บ้านๆ แบบง่ายๆ อู้กำเมืองเหนือกับปู่หนาน ปู่หนานก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับ ครับ คลิปนี้ EP นี้ปู่หนานก็มีเหรียญ5 บาทนะครับเนาะ แบบไหน แบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกั๋น เหรียญ5 บาท ปู่หนานมีอีกแล้วนะครับเนาะ ก็จะมาประกาศฮับซื้อตวยนะครับ แล้วก็จะเป๋นอัปเดตเกี่ยวกับข้อมูลของเหรียญตี้มีราคานะครับ ตี้ต๋อนนี้ตี้เล่นหากั๋นนะครับเนาะ มาหื้อทุกท่านทุกคนนะครับ หื้อ FC ทุกท่านทุกคนได้เอาไว้ศึกษานะครับเนาะ ว่าถ้าเจอเหรียญแบบนี้มีราคานะครับ แบบไหนมีราคา เดี๋ยวเราไปดูกั๋นนะครับ ก่อนอื่นต้องขอนะครับเนาะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านทุกคนที่ได้คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามา และส่งรูปเข้ามาต๋ามไลน์ของปู่หนานตี้มาประเมินราคากั๋นเนาะ ถ้าหากเป๋นเหรียญตี้ตรงต๋ามตี้ปู่หนานประกาศนะครับเนาะ ปู่หนานยินดีนะครับเนาะ ประเมินราคาแล้วก็ฮับซื้อเหรียญนะครับเนาะ นะครับเนาะ ถ้าหากยังบ่ตรงก็ต้องขออภัยตวยนะครับ ทุกท่านทุกคนตวยนะครับ ครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับเนาะ มาดูเหรียญเนี่ยครับ เหรียญครุฑเฉียงนะครับ ใผมีครุฑเฉียง เดี๋ยวเฮามาเช็คกับปู่หนานไปเลยนะครับเนาะ ครุฑเฉียงแบบนี้นะครับ ของปี พ.ศ. 2520 นะครับเนาะ เนี่ย ครุฑเฉียงแบบนี้นะครับเนาะ ตี้มีราคา ณ ปัจจุบันนี้นะครับ มีราคาซื้อหาเล่นกั๋นถึงเหรียญนึ่งนะครับ 1,500 ถึง 2,000 นะครับ ต๋ามสภาพของเหรียญนะครับ เดี๋ยวปู่หนานมีตั๋วอย่างหื้อดูเนาะ ว่าฮับซื้อแบบไหนตวยนะครับ เหรียญครุฑเฉียงนี่นะครับ ตี้เฮาฮู้นะครับ จะมีก๋านผลิตอยู่สามรุ่นนะครับ นั่นก็คือรุ่นปี๋ พ.ศ. 2520 นะครับ แล้วก็ปี๋ ศ. 2522 นะครับ แล้วก็ปี๋ พ.ศ. 2524 นะครับ ถ้าเป๋นปี๋ พ.ศ. 2524 เป๋นแบบนี้นะครับ แบบธรรมดาแบบเนี้ยนะครับ ถึงจะมีราคาเนาะ เฉพาะปี๋ พ.ศ. 2524 นะครับ แต่ถ้าเป๋นปี๋ พ.ศ. 2520 และ 22 นั่นนะครับเนาะ เหรียญปกติธรรมดาซื้อหาเล่นกั๋นก็อยู่ 15 ถึง 20 บาทแค่นั้นนะครับ 15 ถึง 20 บาทขนาดนะ เต้าอั้นนะครับ เหรียญอย่างอี้นะครับ แต่ถ้าเหรียญไหนนะครับเนาะ เหรียญไหนนะครับเนาะ เหรียญไหน ถ้าเป๋นเหรียญปกติอย่างปู่หนานว่าไว้นั่นก็คือ 15 ถึง 20 บาทนะครับ แต่ถ้าเป๋นปี๋ พ.ศ. 2524 เนี่ย เหรียญปกติแบบนี้ราคาถึงจะแปงนะครับเนาะ ถึงจะแปงนะครับ สำหรับคลิปนี้ปู่หนานนะครับ มีเหรียญนะครับ ตี้จะมาประกาศฮับซื้อนะครับ เป๋นเหรียญปี๋ พ.ศ. 2520 แบบนี้นะครับเนาะ แต่เหรียญนั่นต้องมีความเป๋นพิเศษอยู่แล้วเนาะ มีความพิเศษอยู่แล้ว ถึงมีราคา 1,500 ถึง 2,000 บาทนะครับ มีความพิเศษแบบไหนนะครับเนาะ เอาไปดูเลยนะครับ ไปดูเลยเหรียญแบบนี้นะครับ ใผมีเหรียญ 5 ใหญ่เช็คไปต๋ามปู่หนานเนาะ ไปดูเหรียญตี้มีราคา 1,500 ถึง 2,000 กั๋นเลย นี่เลยครับเนาะ นี่คือเหรียญนะครับ ตี้ปู่หนานประกาศนะครับ นั่นก็คือเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับเนาะ เนี่ย แบบปั๊มเคลื่อนแบบนี้นะครับ ปั๊มเคลื่อนแบบนี้นะครับเนาะ เป็นปั๊มเคลื่อนแบบนี้ หันก่อครับ ตัวหนังสือนะครับ เนี่ย จะค่อนมาทางด้านขวาทางบนของเหรียญนะครับ ก๋านปั๊มเคลื่อนแบบนี้เนาะ ต๋อนนี้มีก๋านค้นพบค้นเจอแล้วนะครับเนาะ มีค้นพบเจอแล้วนะครับ มีราคาต่อเหรียญนะครับเนาะ 1,500 ถึง 2,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกั๋นนะครับ ด้านหลังเป๋นแบบไหน ด้านหลังจะเป๋นประมาณนี้นะครับเนาะ เนี่ยคือก๋านปั๊มเคลื่อนนะครับ ของปี๋ พ.ศ. 2520 นะครับ ครุฑเฉียง เหรียญ 5 บาทนะครับ แบบรุ่นเก่า เหรียญใหญ่ๆ นะครับเนาะ นี่มีก๋านปั๊มเคลื่อนนะครับ ออกมานะครับเนาะ ถ้าใผมีนะครับเนาะ ลองสังเกตผ่อเหรียญมีก๋านปั๊มเคลื่อนก่อนะครับเนาะ ปั๊มผิดพลาดนะครับ เหรียญปั๊มเคลื่อน ปั๊มผิดพลาดนะครับเนาะ มีราคานะครับเนาะ นี่ปู่หนานมาหื้อดูตั๋วอย่างนะครับ ตั๋วอย่าง แน่ แบบนี้เลยนะครับเนาะ ด้านหน้าด้านหลังเคลื่อนแบบนี้นะครับ ในเหรียญเดียวกั๋นนะครับ ในเหรียญเดียวกั๋น ด้านหน้าด้านหัวนะครับ เป๋นแบบนี้นะครับ เคลื่อนนะครับ เคลื่อนขึ้นไปทางบนนะครับ ด้านหลังจะเคลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ นะครับเนาะ ปี๋ พ.ศ. 2520 เหรียญ 5 บาทครุฑเฉียงนะครับเนาะ ถ้าใผมีเช็คไปผ่อเหรียญว่ามีตรงต๋ามตี้ปู่หนานว่าก่อนะครับเนาะ ถ้าใผมีนะครับเนาะ ส่งภาพนะครับ ส่งภาพของเหรียญส่งมาประเมินราคากับปู่หนานได้นะครับ ต๋ามไอดีไลน์นี่เลย ครับ ต๋ามไลน์นี่เลยนะครับ ส่งรูปภาพหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ นะครับเนาะ มาประเมินราคากับปู่หนานได้นะครับเนาะ ต๋ามไลน์นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ พิมพ์แอดนะครับเนาะ @PUHNAN นะครับ 0637 เข้ามา หรือสแกน QR Code นี่ได้นะครับเนาะ ปู่หนานยินดีนะครับ ประเมินราคานะครับ ยินดีรับซื้อนะครับ ถ้าหากว่าเป๋นเหรียญตี้ตรงต๋ามตี้ปู่หนานประกาศนะครับเนาะ ประเมินราคารับซื้อนะครับเนาะ ถ้าหากว่าประเมินราคาไปแล้วบ่ถูกใจ๋อย่างใดก็บ่ว่ากั๋นนะครับเนาะ ก็ลองอย่าลืมส่งรูปภาพมาก่อนนะครับ มาเพื่อประเมินราคากั๋นนะครับเนาะ ต๋ามไอดีไลน์นี่นะครับ ถ้าหากว่าปู่หนานได้เข้าไปดูแล้ว มันจ๊าอย่างใดก็ดี ปู่หนานต้องขออภัยตวยนะครับเนาะ มันนักมันหลายมานะครับเนาะ มันนักมันหลาย ปู่หนานก็จะพยายามเข้าไปผ่อหื้อได้เร็วตี้สุด แล้วตอบคำถามนะครับ หรือตอบคอมเมนต์ ทั้งคอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็คอมเมนต์ในไลน์ตวยนะครับเนาะ ก็ต้องขออภัยตวยตี้เข้าไปจ๊า อย่างปู่หนานเกยบอกไว้ว่าปู่หนานก็ทำงานประจ๋ำตวยเหมือนกั๋นนะครับ จะพยายามตี้จะเข้าไปนะครับเนาะ เข้าไปนะครับ เอาละครับเนาะ เนี่ย เหรียญแบบนี้นะครับ จะไปลืมนะครับนะ แบบนี้เลยนะครับ ปี๋ พ.ศ. 2520 แบบธรรมดานี่ยังบ่ฮับซื้อนะครับ แบบนี้ยังบ่ฮับซื้อ แต่หลายๆ ร้านหลายๆ ตี้นะครับ เปิ้นก็ฮับซื้อเหรียญแบบนี้อยู่ในราคาอยู่ 15 บาทถึง 20 บาทแค่นั้นนะครับ สวยๆ งามๆ ก็บ่เกิน 40 <laughs> นะครับเนาะ บ่เกิน 40 ถ้าสวยๆ งามๆ นะครับ แต่ถ้าเป๋นเหรียญตรงต๋ามตี้ปู่หนานประกาศแบบนี้นะครับ แบบปั๊มเคลื่อนแบบนี้นะครับเนาะ แบบละ นี่ครับ แบบนี้นะครับ ปั๊มเคลื่อนแบบนี้ ปู่หนานประกาศฮับซื้อนะครับเนาะ ปู่หนานประกาศฮับซื้อ แบบนี้เลย แบบปั๊มเคลื่อนแบบนี้ ด้านหน้าเป๋นแบบนี้นะครับเนาะ ยินดีประเมินราคานะครับ ตี้เริ่มต้นตั้งแต่ 1,500 ถึง 2,000 บาทนะครับ นะครับ จากข้อมูลนะครับเนาะ ก็มีก๋านค้นพบค้นเจอหลายเหรียญนะครับ ก๋านปั๊มเคลื่อนแบบนี้นะครับ บางเหรียญนี่นะครับ เลข 0 นี่เหลือเกิ่งเดียวก็มีนะครับเนาะ บางเหรียญเลข 2 นี่จะแหว่งนะครับ แหว่งไปนักเลยนะครับ เลข 0 นี่เกิ่งเดียว เพราะปั๊มเคลื่อนไปเยอะเลยนะครับ ปั๊มเคลื่อนไปเยอะเลยนะครับ ค่อนข้างนัก นะครับ นี่คือด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ถ้าใผมีก็ส่งรูปภาพมาประเมินราคากับปู่หนานได้นะครับเนาะ แล้วก็หวังว่านะครับเนาะ ข้อมูลของปู่หนานนะครับ คงจะเป๋นกรณีศึกษาหื้อสำหรับหลายๆ ท่านนะครับเนาะ กรณีศึกษาหลายๆ ท่าน เพื่อเป๋นประโยชน์นะครับ กับก๋านตี้ท่านจะได้ศึกษาว่าเหรียญแบบไหน ช่วงไหนตี้มีราคานะครับ เหรียญแบบไหนตี้มีราคา เหรียญแบบปกติธรรมดานะครับ บางเหรียญนะครับ จะมีส่วนน้อยปกติธรรมดาตี้จะมีราคานะครับเนาะ ส่วนมากแล้วจะบ่ค่อยมีราคานะครับเนาะ ต้องขออภัยทุกท่านทุกคนตวย ตี้ส่งเข้ามานะครับ ตี้ส่งเข้ามาว่าปู่หนานส่งไปแล้วก็บ่เอา บ่ซื้อนะครับ บ่ฮับนะครับ ว่ายังมีราคานะครับ ก็เห็นประกาศอยู่ แต่รบกวนทุกท่านทุกคนนะครับ เข้าไปดูคลิปก่อนนะครับ ว่าปู่หนานฮับซื้อแบบไหนนะครับ ปู่หนานฮับซื้อแบบไหน ถ้ามีตรงต๋ามในคลิปนะครับ ตี้ปู่หนานประกาศฮับซื้อ ปู่หนานยินดีประเมินราคาฮับซื้อเลยนะครับ ปู่หนานยินดีฮับซื้อเลยนะครับ นะ ถ้ามีเหรียญตรงต๋ามตี้ปู่หนานประกาศนะครับเนาะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงจะเป๋นประโยชน์บ่มากก็น้อยสำหรับทุกๆ ท่านทุกๆ คนใน ถ้าหากว่าท่านยังบ่มีเหรียญเตื้อ หรือว่าพยายามหาปะก็ได้เนาะ ถ้าหาปะแบบตี้ปู่หนานว่านะครับ ก็ส่งรูปภาพมาประเมินราคาปู่หนานนะครับเนาะ ก็ถ้าหากว่ายังบ่มีเหรียญก็ถือว่านะครับ ข้อมูลนี้คงจะเป๋นประโยชน์หื้อท่านไว้กรณีศึกษานะครับ เกี่ยวกับเหรียญตี้มีราคาแบบไหนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เหรียญตี้ปั๊มผิดพลาดเออร์ค่อยเนี่ย จะมีคนค้นปะค้นเจอกั๋น จะเอาออกมากั๋นนักกั๋นหลายแล้วนะครับ ต๋อนนี้เนาะ ต๋อนนี้มีราคานะครับ แต่ถ้าเป๋นเหรียญปกติแบบเนี้ย ปู่หนานบอกเลยว่า 15 บาทถึง 20 บาทนะครับ จะมีส่วนน้อยตี้จะหาซื้อกั๋นนะครับเนาะ จะมีอยู่นะครับ ต๋ามท้องตลาดตี้ซื้อหาเล่นกั๋นก็บ่แปงนะครับ บ่แปงนะครับเนาะ อย่างบางท่านว่ามีเหรียญหลายๆ เหรียญเนี่ย ปู่หนานถ้าฮับซื้อแต๊ ก็จะเอามาหื้อดูมาหื้อเลยนะครับเนาะ มีทุกรูปแบบนะครับ แต่ว่าตี้ปู่หนานประกาศฮับซื้อนะครับ ปู่หนานจะฮับซื้อตี้ปู่หนานประกาศฮับซื้อเนาะ ปู่หนานฮับซื้อแบบไหน รุ่นไหนนะครับ มันจะมีอยู่แล้วนะครับเนาะ ส่วนมากปู่หนานก็จะฮับซื้อแบบปั๊มเคลื่อนนะครับเนาะ ปั๊มผิดพลาดก้านะครับเนาะ เหรียญตี้หายาก เปิ้นฮ้องว่าเหรียญจะหายากนะครับเนาะ แต่ถามว่ามันหายาก มันหายาก แต่มีราคาก็มีราคา แต่ว่าหาได้ก่อ มันหาได้นะครับ มีคนหามาขายหื้อปู่หนานอยู่นะครับเนาะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆ ท่านทุกคนนะครับ ท้ายนี้ปู่หนานต้องขอตั๋วลาไปก่อน เจอกั๋นใหม่ในคลิปหน้า EP หน้า คลิปนี้ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านทุกท่านทุกคนนะครับ เจอกั๋นใหม่ในคลิปหน้า EP หน้า คลิปนี้สวัสดีครับ